ฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของการ cast game กับผม Nakgamer นะฮะ วันนี้นะฮะเราก็ต่อจาก Omega Ruby นะฮะเป็น Alpha Sapphire นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะเราจะมาเป็นตัวผู้หญิงกันนะฮะ ใน Omega Ruby เราเป็นตัวผู้ชายนะ ส่วนนี้เราเป็นตัวผู้หญิงแล้วกันเนาะ โอเค ผมจะขอข้าม cutscene สำหรับ Alpha Sapphire นะ ก็ใครอยากดู cutscene ตัวนี้ก็ไปดูที่ของ Omega Ruby ได้นะครับผม โอเคนะทุกคน ข้ามมานะ เย่ Alpha Sapphire ไปกัน จะแปลกใจกับกล้องล่างให้เห็นเป็นชมพูชมพูนะผม cast ตอนกลางวันแสงมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ โอเค ขอโทษที่ทำให้รอนะ แล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของโลกของโปเกมอน <laughs> ฉันชื่อเบิร์ช แล้วก็หลายคนจะเรียกว่าศาสตราจารย์ด้านโปเกมอนนะครับ และคือนี่คือสิ่งที่เราเรียกกันว่าโปเกมอน เย่ มันเกมบอยแอดวานซ์ฮะ <laughs> โลกนี้เต็มไปด้วยสัตว์มากมายที่อาศัยอยู่เรียกว่าโปเกมอนนะ แล้วก็มนุษย์กับโปเกมอนเนี่ยอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นอย่างช้านานเล่นด้วยกันเป็นเพื่อนกัน แล้วก็คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็บางครั้งพวกเราก็จะใช้มีความสุขแล้วก็ต่อสู้ซึ่งกันและกันนะฮะ แล้วก็ ยังไงก็ตามแล้วมันมีปริศนามากมายที่ซ่อนอยู่ในโลกของโปเกมอนนะ ฉันเลยทำการศึกษาเรื่องพวกนี้นั่นเอง เจ็บคอจัง เจ็บคออ่ะไม่สบาย <laughs> อยากหายเร็วๆจังเลยฮะ แล้วเธอล่ะ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ตัวนี้เป็นผู้หญิงนะฮะ ขอชื่อหน่อยได้ไหมฮะ อันนี้ตั้งชื่อฮารุกะแล้วกัน เอาตามโปเกมอนจริงๆนะ เย่ ฮารุกะ อ่า I see you are that ฮารุกะนะ โอเค เราย้ายไปอยู่ที่เมือง Little Root กันนะฮะ พอแล้วใช่ไหม ไปกันเลย ฉันหวังว่าเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้ที่ห้องทดลองของฉันนะฮะ <coughs> เจ็บคออ่ะ เย้ ฮารุกะ หาถึงสักทีนะ มัน มันลำบากไหมที่ขับรถมาด้วยกันตั้งนานเนี่ยฮะ มา อ่า อย่างที่เห็นแหละ นี่คือเมือง Little Root คิดว่าไงอ่ะ เกี่ยวกับบ้านใหม่ของเรา มันคงจะรู้สึกดีมากนะ เพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมมากที่จะอยู่อาศัยนะ คิดว่าไงหึ แล้วเธอก็มีห้องเป็นของตัวเองด้วยนะ ฮารุกะ มา ดูสิ เอาบ้านเราอยู่ฝั่งนี้แทนนะฮะ เจ๋งจัง ถ้าเกิดเล่น ถ้าเล่นเป็นตัวผู้ชายบ้านอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เออ ดีดี ดูสิ ฮารุกะ เยี่ยมไปเลยใช่ไหม เหมือนกับว่าบริษัทโปเกมอนที่คอยย้ายบ้านให้เนี่ย เขาจะคอยจัดการความความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะ ฮ่า แกวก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  แกวกแกวก บุย บุยบุยแกวกแกวก เราควรไปดูห้องข้างบนนะ ฮารุกะ ไปดิ ไปตั้งเวลาบ้านแหละ อืม ตั้งเวลานะฮะ เรียบร้อย บ่ายโมงอย่างเงี้ย ชอบห้องใหม่ไหมฮารุกะ ดีมาก ทุกอย่างเหมือนกับจะเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะ พวกเขาทำการ อ่า ย้าย อ่า ย้ายของ ย้ายบ้านให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ชั้นล่างก็ย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค มันเรื่องเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากเลยที่มีโปเกมอนอยู่รอบๆตัวพวกเราเนาะ โอเค อย่าลืมดูเช็คของที่อยู่บนโต๊ะด้วยล่ะ โอเคฮะ ลงบันทึกก่อน กดของการกด X button นะ เพื่อเซฟ โอเค เย้ ลาปัสดอ น่ารัก มานี่สิฮารุกะมาดูนี่แล้ว นี่มันสดจากที่ เพชรเบิร์กยิมนี่นะ เหมือนกับว่าพ่อจะออกทีวีด้วย เราทำการรายงานสดจากทางเพชรเบิร์กเพชรเบิร์กยิมนะฮะ และรายการต่อไปจะเป็นการดวลกันระหว่าง Meteor Shower ซึ่งจะเป็นการแข่งขันต่อไป จบแล้ว จบแล้ว ดูเหมือนพ่อจะออกทีวีนะ แต่ว่าเหมือนกับจะดูอดดูไปเลยนะ เศร้าจัง นั่นทำให้นึกถึงเพื่อนของพ่อที่อยู่ที่เมืองนี้นะ ศาสตราจารย์เบิร์ตน่ะ ชื่อชื่อของเขาน่ะ เขาอาศัยอยู่ข้างๆบ้านนี่แหละ นายควรเธอควรจะไปแนะนำตัวเองกับเขานะ เธอไปครับ ไปฮะ ไปแนะนำตัวกับเพื่อนบ้านนะฮะ โอ้ แล้วเธอเป็นใครน่ะ อ๋อ ฮารุกะที่ย้ายมาอยู่ข้างบ้านนี่เอง เรามีลูกชายคนหนึ่งที่อายุเท่าๆกับเธอนะ เขากำลังตื่นเต้นมากเลยที่จะได้เพื่อนใหม่นะ น่าเขาได้อยู่ที่ห้องชั้นบนนะ ยังไงขึ้นไปแนะนำตัวเองสิ ไปฮะ เสร็จแล้วผมต้องไปนอนอะไม่ไหวแล้วผมรู้สึกเพลียมากเลยตอนนี้ โปเกมอน restore เรียบร้อยแล้ว เธอเป็นใครน่ะ ฮารุกะ อืม เธอคงเป็นคนที่ย้ายมาอยู่ข้างบ้านนี่สินะ เอ่อ ฉันไม่ได้คิดว่าเธอจะเป็นเด็กผู้หญิงนะเนี่ย เอ่อ พ่อหมายถึงศาสตราจารย์เบิร์ดน่ะ บอกว่าเธอจะเป็นลูก เป็นเด็ก เอ่อ เป็นลูกของ gym leader I thought hope ฉันก็คิดว่าเธอเป็นผู้ชายซะอีก ฉันชื่อว่าแบรนดัน Well ฉันชื่อแบรนดันนะฮะ เราคิดว่าคงเป็นเพื่อนบ้านกันแหละนะ ดังนั้น ยินดีที่รู้จักนะเพื่อน มาเป็นเพื่อนกันดีกว่านะ โอเค เออ จะว่าไปแล้วฮารุกะ มีโปเกมอนหรือยังอ่ะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดจับได้แล้วก็ฉันจะไปจับไปเธอสักตัวหนึ่งเอาไหม โอ้ ตายฉันลืมไปเลยอ่ะ เหมือนกับว่าฉันต้องไปช่วยพ่อในการจับโปเกมอนป่านะ โอเค ไว้ขับไว้เจอกันคราวหลังนะ โอเคนะ โอเคฮะ ลงไปข้างล่างกัน โอเค เหมือนกับว่าศาสตราจารย์เบิร์ดจะไม่อยู่นะ เขาออกไปทำงานที่ field ข้างนอกนะ field work นะครับ ต้องออกไปดูข้างนอกแล้วนะฮะ โอเค อยู่ที่เราหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผม โอเค เฮ้ย กดซ้ำละ เราต้องไปเล้าหนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะ เพื่อตามหาศาสตราจารย์เบิร์ช เหมือนฉันได้ยินเสียงใครกรีดร้องอยู่ข้างหน้านะ ฉันทำไงดีล่ะ เราควรจะทำยังไงดีอะ ใครสักคนว่าควรจะต้องไปช่วยนะ Help me! ฮัลโหล คนตรงนั้นน่ะ ช่วยฉันหน่อยสิ ในกระเป๋าฉันมีโปเกบอลอยู่นะ ผมจะเอามัดคลิปนะฮะ มาแล้วฮะ มัดคลิป ลุยเลย Water Gun ฮะ อ้อยเจ็บ แรงมาก สไปดีหญ้าสูงๆนะ ขอบคุณมากที่ช่วยฉันไว้นะ อ้อ เธอคงเป็นลูกของนอร์แมนสินะฮารุกะ ฉันจำไม่ ฉันจำได้ว่าตอนครั้งสุดท้ายนั่นจะต้องเป็นสาวสวยแน่นอนเลย ฮะ นี่ไม่ใช่ที่เราควรจะมายืนคุยกันนะ ตามมาสิไปที่ห้องทดลองของฉัน เอาล่ะแล้วก็ ฉันได้มาจากพ่อของเธอแล้วนะ เขาบอกว่า เธอยังไม่มีโปเกมอนเป็นของตัวเองใช่ไหมล่ะ เพราะงั้น เอ่อ ฉันจะเอา อ๋อ ไม่ใช่โทษทีฮะ ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะเหมือนกับลูกสาว เป็นลูกสาวของพ่อเธอจริงๆนะเนี่ย เอาล่ะ จะต้องขอขอบคุณอีกทีที่คอยช่วยเหลือฉันไว้เมื่อกี้นะ แล้วก็เอาเป็นว่าฉันให้โปเกมอนที่เธอใช้เมื่อกี้แล้วกันเนาะ เย้ ได้มัดคลิปนะครับ ตั้งชื่อมัน ตั้งชื่อว่าอะไรดี ผมต้องตั้งชื่อว่า ลูลู คิดไม่ออกตั้งชื่อลูลูนะฮะ เอาละ ฉันรู้ว่า เธอจะต้องทำงานร่วมกับโปเกมอนของเธอได้ แล้วเก็บประสบการณ์ อย่างแล้วก็กลายเป็นเทรนเนอร์ที่ดีอย่างแน่นอน ลูกชายฉันเบรนดันน่ะ น่าจะอยู่ที่ Route หนึ่งศูนย์สามนะตอนนี้ คอยดูโปเกมอน อ๋ออ๋อ surveying โปเกมอนสำหรับฉันเพื่อฉันนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมันจะเป็นไอเดียที่ไม่เลวเลยนะ ถ้าเกิดเธอจะไปที่นั่นด้วยตัวของเธอเองนะคิดว่าไง โอเคครับ ดีมากไปหาเบรนดันนะ เขาคงต้องดีใจแน่ๆที่ได้ยินอย่างนั้น ได้ยินว่าเธอจะไปหาน่ะ เธอเขาจะคอยช่วยเหลือ ช่วยเธอในการสอนการเป็นเทรนเนอร์ที่ดีนะ โอเค แล้วก็ถ้าเกิดเธอหลงทาง ระหว่างทางแล้วก็ใช้ Area Nav แล้วก็ Pokemon Nav Plus นะ You can see how to get แล้วเธอจะรู้ว่าไปที่ Route หนึ่งศูนย์สามยังไง ที่แบรนดันอยู่นะ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ pause ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้ากับการ cast เกม Pokemon Alpha Sapphire นะฮะ ถ้าเราคราวนี้ไม่ดู Omega Ruby สามารถเข้าไปเช็คดูได้ที่ ช่อง Nakgamer เช่นเดียวกันนะครับผม เรา cast สองภาคพร้อมกันนะตอนนี้ โอเคฮะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ